ไปว่ะไปวันแห่อ,อยู่น้ำคลองออน้ำคลองโคตใหญ่เลยพี่น้องเอ,อ้ยนี่ใหญ่สุดเดินทางเพื่อน,นำกลมจะไปใไห้ไปพต่นน้ำมันมัอยอะน้ำมักตัวใครก็ไหรือจก็ ไป,ไปตอนนี้เขากำลังเดินทางพอจะได้ปลาดได้หนึง่งเส้นทางมาซา มาซาดเดอร์อยู่แคมน้ำของเดองามมาซาสวยงามมากอันนี้ตะก,กี้ตอนส่นยำฝนในน้ำขึ้นสูงได้เนาะตัวนี้นะอ,นอ,อันนี้เป็นห่วยส่นยำแรงแบบนี้นี่น้ำแห้งเบด น้ำฝนนี่น้ำลายขเขาจะไปก่อนนะเฮาสองคนกำลังนำคน เน,นี่ยก็ธรรมชาติาสบายหูสบายตาผักผ่อนยันใจเด้อ Oh, <laughs> น้ำเขียวสุดโอ้เขาจะเห็ด เขาจะปลูกพักนี่วะ่ะโอ้โหโค้งงามเลยน,นะมาส,สัสไปอยู่โน,น้ ให้ประกอตัวนึงโซ่โซโซโซ่ะโซฮะนี่โตโซ่หลายเดี๋ยวพวกนึงไม่ได้กินแน่นาะโซ่หลายไม่ได้กินแน่เนาะออะมันยังมุดข้างขึ้นควงตำมนองตรงนี้ อยู่มนน้ำอย่าบเคยืตาหนองนหนูนะอยู่หนองืกกว่นาะแล้ปุย่งอยู่ถึงว่ะมักทออั่วโคดหนองนี่โคดเขียวเลย ไป้าไปจะปูงานบ่โอ้โหเขาปูกทวดินกลางน้ำของมีตูปในนี่ เดินทางผมกำลังเดินทางพอ้พูดได้ชวนดินงามเนาะ ม่นล้างงวควา,หายหลายพจดเฮกำลังเดินทางไปหารักแท้รักแทมันพังสะร้ายรักสุดท้าย ยังรอเธออยู่อย่ากปาชีวิตให้เธอคนเดียวได้ไหมชีวิตจิตใจอยู่แห่งคนใดก็เหมือนกันหากแท้ความความของแม่ ไไอ้กล้เตี้ยก็เลยเขาเอ้ก็มดก็ตัเซษเนาะน่ะมันจะสวยไ <ป S 1> <Okay. S 2> อเกขอมอหนึ่งจองกูจะจอ,อยโอเคนะอันนี้เนะขาเขาแท้เละเขาว่าถ้าเท่าสะเกิบตลอดนะ่ะแล้วเขาก็ต้องแบบปลดเกอบเยยบดินเลยให้มันดินนะจุดสารผิดออกจากตัวเขาเนี่ยก็เห็นว่เวลาก็เย็ยบซิมันสดซื่อนเลยอยาง ไม่บุยแผ่นบึงจะคนไลฟ์สดไลฟ์สดอยู่ใน YouTube ไลฟ์สดฉีดแล้วต้องปอดแล้วทำห้าใช้ต่อค่ะฮู้นะจะกู้หนอยอ่ะโอเคจะกู้เนี่น้อนทำเป็นเป็นแล้ว เด้หอหลอเมือกี้บนในมันน้ำเต็มเลยน,น,น,น้อน้ำเท่าไรโอเคมันจะกลายเป็นดินเป็นี้คิดว่าก็คิดว่านั่นน่ะก็คิดว่าถ้าคุณลงไปมีน้ำบ่ลงไปนั้นน่นนะลงไปลุ่ม <laughs> mí tạp nó rửa. Nguyên tạp chót rửa. Nguyên tạp cho rửa. Nguyên tạp chót rửa. Nguyên tạp